สวัสดีครับ ผมบัณฑิตนะครับ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดศรีนครินทร์ซีคอนนะครับผมเยื้องๆกับพาราไดซ์นะครับผมวันนี้ผมจะพามาดูรถ XL Plus สีขาวนะครับผมเป็นกระบะวัยรุ่นสร้างตัวครับตัวนี้วัยรุ่นทำกินนะครับเหมาะมากๆนะครับตัวนี้โปรดาวนะครับตอนนี้ฟรีดาวน์นะครับสามารถเช็คโปรฟรีดาวน์ได้เลยนะครับออกรถได้ทุกอาชีพนะครับผม มาดูกันครับว่าคันสีขาวคันนี้มีอะไรพิเศษไหมครับมาครับ ตัวนี้เดิมๆนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับข้างนอกนะครับผมสีขาวสดใสนะครับ นะฮะ ให้เบ้ารองมือมานะครับเป็นกันรอยนะครับผม เน้นใช้งานอย่างเดียวนะครับคิ้วกันศาสตร์ด้านบนนะครับเป็นของ Ranger นะครับผม นะ รุ่นนี้ รถจากโรงงานจะไม่มีกันชนท้ายนะครับผมเราก็ให้กันชนท้ายมานะครับสวยงามสวยหรูนะครับผม นะ มาทางนี้ครับเดินมาเรื่อยๆ แล้วก็ด้านในนะครับผมภายในไม่ใช่ด้านในภายในนะครับผมเราให้เบาะหนังกับลูกค้านะครับผมอันนี้โปรฟรีดาวน์นะครับย้ำว่าเป็นโปรฟรีดาวน์ได้แบบนี้เลยนะครับผมออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ พ่อค้าแม่ขายได้หมดวัยรุ่นทำกินได้หมดนะครับผม นะเบาะสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ปักโลโก้คำว่า Next Gen นะครับ เบาะดำได้แดงนะครับสวยงามนะครับผม ให้ดู ภายในสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผม ขอบประตูนะครับขอบประตูแล้วก็ให้มานะครับ อย่างสวยๆเลยแบบนิ่มเลยนะครับแบบนิ่มแบบหนังเลยนะครับผมแล้วก็หน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นSync 4A นะครับหน้าจอทัชสกรีนนะครับผมพร้อมพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ของเราเชื่อมต่อ Ford Pass Apple CarPlay Android Auto ได้หมดนะครับผมบลูทูธนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ให้เบาะแคปแบบพนักพิงนะครับเห็นไหมฮะ นี่ เบาะแคปพนักพิงนะครับผมให้มาด้วยนะครับสวยงามแล้วก็พร้อมเป็นพรมกระดุมนะครับดูแลง่ายครับรักษาความสะอาดง่ายนะครับผมสำหรับพรมกระดุมเนาะโอเคครับ นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับสอบถามโปรโมชั่นได้ที่ ดิดนะครับผมเบอร์โทร 0615821856 ครับหรือ Ford Auto Dit นะครับผมมีทั้ง TikTok YouTube Facebook นะครับผมฝากกดติดตาม YouTube ให้ด้วยนะครับผมให้ยอดวิวเยอะๆให้ถึงแสนวิวเลยนะครับผมขอบคุณครับ